สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมและผมเซลฟี่ครับวันนี้ จากวันที่ 28 เดือน 9 ปี 2559 นะครับผมได้ลงคลิป PPAP ไป
PPAP.
หลังจากนั้นก็ได้มีกระแสตอบรับที่ดีมากและแถมยังมี drama ที่เกิดขึ้นอีกมากมายวันนี้ผมต้องขอรีวิวของที่เกิดจากครั้งที่แล้วนะครับ ก็ เริ่มกันเลยครับดูจากรูปลักษณ์ภายนอกนะครับผมก็อันนี้เป็นกางเกงยี่ห้อ Blue M นะครับผม Blue M นะครับหลายๆคนบอกว่าเป็นยี่ห้อ M&M ไม่ใช่นะฮะคือตั้งแต่ผมดูมาเนี่ย มี M แค่ตัวเดียวครับในกางเกงครับ ก็อันอื่นก็จะไม่มีสัญลักษณ์ M นะครับผมอันนี้เป็นยี่ห้อ Blue M นะครับผมก็จะมาดูด้านหน้านะครับผมด้านหน้าจะมีลายเซ็นของ Blue อยู่นะครับผมซึ่งร้องเพลงเก่งมากๆเลยนั่น Bruno มานะครับโอเคครับสีนะครับผมเป็นสี Blue Sapphire นะครับที่สามารถหาจากเทือกเขาดอยอินทนนท์นะครับผมซึ่งมีอยู่ในประเทศไทยเพียงแค่3ก้อนเท่านั้นแต่ผมได้มาทำมากระจัดสีแล้วแล้วก็ทำให้ได้สีนี้ออกมานะครับทำกางเกงส่วนด้านหลังนะครับผมด้านหลังเขียนเรียบง่ายครับเป็นแนวสไตล์ Modern Dog นะฮะ Melt in your mouth นะครับผมแปลว่าละลายในปากนะครับผมรูปลักษณ์ภายนอกครับก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับผมเป็นกางเกงธรรมดานะฮะที่หลายๆคนสงสัยกันนักหนานะครับผม ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วก็เป็นที่ติดตาติดใจของทุกคนมากเลยฮะก็ เรื่องที่2ที่ผมจะมาบอกครับเป็นเรื่องสเปคของกางเกงนะฮะด้าน CPU นะครับผมเป็น core i8 ครับผมที่เรียกได้ว่าเป็นแนวต้นๆของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ที่มี core i8 ออกมานะครับส่วนด้านของกราฟิกนะครับก็จะเป็น inivea นะครับที่มาจาก Apple นะครับผมซึ่งทำร่วมกับหัวเว่ยนะฮะออกมาเป็น inivea GTR 1280M หน่วยความจำ8 กิกครับผม ปากนี่เพเยอะเลยโอเคครับผมเผื่อโดนลิขสิทธิ์นะครับก็ผมรัชตะพิเชษโชตินะฮะยังไม่ตายนะครับเป็นยี่ห้อ inivea นะครับผมคือเรียกได้ว่าความแรงความคมชัดของมันนะครับเกมผ่านมาแล้วกี่กิกกี่กิกนะครับผมฟันมาแล้วทุกคนฟันมาแล้วทุกเกมนะครับผมไม่มีกระตุกเลยครับหลังจากนั้นนะครับผมทางด้านกล้องหน้ากันบ้างนะครับทางด้านกล้องหน้านะครับยาว9นิ้วยาว9เมกะพิกเซลนะครับผม คมชัด9เมกะพิกเซลนะครับผมซึ่งอันนี้เป็นรุ่นแรกที่ออกมานะครับเป็นตัวจำลองนะครับเรื่องของกล้องต้องมาดูกันครับว่ารุ่นต่อไปจะเป็นยังไงนะครับอันนี้9พิกเซลส่วนกล้องหลังครับกล้องหลังยังไม่มีนะครับผมรอผู้ผลิตนะฮะผู้พัฒนานะมาช่วยกันปรึกษาหารือกันอยู่นะครับผมว่าจะทำกล้องหลังดีไหมนะฮะเพราะตอนนี้ไม่ค่อยสะดวกเลยครับกล้องหน้านี่สะดวกมากเลยครับเปิดและใส่ได้เลยหลังจากนั้นนะฮะก็จะมีเรื่องของ เรื่องแรมนะครับ เรื่องแรมไม่ต้องห่วงครับผม แรมตัวนี้มาพร้อมกับ 128 กิกนะครับ ซึ่งสามารถซอยถี่ได้เลยจริงๆนะครับ ไม่ว่าสถานการณ์ไหนคุณสามารถผ่านไปด้วยดีได้นะครับผม เรื่องแบตเตอรี่นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ แบตเตอรี่ของเจ้ากางเกงตัวนี้จะมาอยู่ที่1มิลลิแอมนะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าใช้ประมาณ 7-8 วิแตกแล้ว เอ้ย 7-8 วิก็หมดแล้วนะครับผม ตัวด้านแรมนะครับผม มันเร็วเกินไปนะครับ ทำให้แบตหมดเร็วนะครับ ก็ต้องพัฒนากันต่อไปครับผม เรียกได้ว่าเป็น signature สำคัญเลยก็ได้ของกางเกงตัวนี้นะครับ คือสเปคตัวสุดท้ายนะครับ เป็นตัวด้าน Smell นะครับผม หรือด้านกลิ่นนั่นเอง ด้านกลิ่นนะครับ เป็น 4DX ยังเอาไม่อยู่ครับ น่าจะเป็น 5DX GTR LL 06 นะครับผม เรียกได้ว่ากลิ่นสถานโลกันมากเลย เพียงแค่คุณดมเพียงครั้งเดียวสามารถหลับตื่นได้อีก 2 วันนะครับ ก็กางเกงตัวนี้ถือว่าโอเคนะครับผม เอาละครับ ช่วงต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการรีวิวจากทางบ้านนะครับผมว่า รู้สึกยังไงกันบ้างกับการใช้กางเกงตัวนี้นะครับผม ปวด เหม็นสัตว์
เฮ้ยมึงจะเอาเหรอฮะ จะฟาดเลยเอาไหมเฮ้ยมึงจะเอาไงเฮ้ยมองหน้าหาเรื่องเหรอเฮ้ย เฮ้ยโอ้โอเคได้ละ คาวาอี้มาละ
สุดท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมที่ติดตามรับชมกันมาจนจบนะครับผมไม่น่าเชื่อจริงๆนะครับผมว่าจะรับชมจนจบได้นะครับผมก็อย่าลืมกด subscribe นะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนะฮะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วครับผมรีวิวจากทางบ้านลาไปก่อนครับสวัสดีครับ